สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะฮะ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะไปเข้าเรื่องดวงกันเนี่ยนะครับอย่าลืมนะผมทำดวงการงานในทุกๆราศีให้แล้วนะฮะอย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมรับฟังกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือทำมาเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้โฟกัสเรื่องงานได้โฟกัสเรื่องเงินกันว่าเราควรจะทำงานอะไรเนี่ยที่เหมาะสมกับเงินดีนะครับคือถ้าเกิดว่าเราทำงานที่มันเหมาะสมกับเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะทำให้เออที่เหมาะสมกับการงานนะก็ทำให้เงินของเราดีจริงไหมนะครับ ผมทำมาแล้วแต่ว่าเออดูเหมือนเนี่ยคนยังติดตามเอ่อดวงชะตาประจำเดือนมากกว่านะครับไม่ค่อยเข้าไปสนใจเรื่องดวงการงานเลยนะฮะก็เข้าไปดูกันหน่อยนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ว่ากันถ้าสมมุติว่าเอ่อยอดเนี่ยยอดวิวเนี่ยมันน้อยมากเรื่องของการงานผมก็จะมองได้ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับอาจจะไม่ได้ทำดวงคลิปการงานอีกนะครับก็จะทำเฉพาะดวงประจำเดือนอย่างเดียวนะครับเอาเป็นว่าฝากกันด้วยแล้วกันแล้วก็ ตอนนี้ผมมีเพจ Facebook แล้วนะครับก็ใช้ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยก็คือโหราภาษากฎหมายนะครับสามารถ แอดเข้าไป follow กันได้นะครับแล้วก็จะทักทายอะไรกันใน Facebook ก็มาแล้วก็ใน Facebook แฟนเพจของผมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มเติมมากกว่าในช่อง YouTube ด้วยยังไงก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเอาล่ะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราไม่ต้องพูดเยอะละไปฟังกันเลยดีกว่านะครับในคลิปประจำเดือนของทั้งสิบสองราศีครับสวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะฮะดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมารับฟังรับชมรับรับฟังรับชมกันนะฮะ คือก่อนที่ผมจะทำมาถึงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะผมทำมาหลายดวงชะตามากคือคือทำของราศีอื่นมาด้วยนะครับ คือว่ามันเห็นอย่างหนึ่งนะคือพอดีว่าเดือนเหมือนเดือนธันวาคมเนี่ยมันจะมีคือเป็นช่วงเวลาที่ดวงประเทศไทยเราในเดือนธันวาคมเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะครับก็เลยทำให้ภาพรวมของทั้งสิบสองราศีเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่ามัน drop ลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวฟังกันดูก่อนแล้วกันนะครับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะมีดาว พระศุกร์นะครับเป็นดาวประจำตัวดาวพระศุกร์ก็คือดาว เลขหกนะครับ เอานะตอนนี้เนี่ย ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนอรินะครับก็เป็นเกษตรก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะเป็นช่วงเวลาที่อุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับมันคลี่คลายหายไปเองเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีแต่มันมีนะ มีปัญหาเข้ามาให้ก่อให้เกิดความรำคาญใจกับเราเนี่ยแหละแต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไปได้ด้วยดีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในเดือนธันวาคมเนี่ยดาวที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่เนี่ยครับก็จะมีแค่สามดวงเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือเนี่ยเปลี่ยนหมดนะครับเดือนธันวาคมก็จะมีอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรมีความเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับดวงชะตานะครับเดือนนี้ดวงที่อยู่หยุดดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะก็จะมีดวงแรกนะครับก็คือดาวพระราหูนะดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจริญกรรมะของชาวลัคนาราศีพฤษภโคจรในเรือนตนุผมก็พูดมาตลอดอยู่แล้วแหละเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย มีงานงานเยอะงานเข้านะครับแต่ว่างานเนี่ยก็คงเป็นงานที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนักนะครับแต่ว่าถ้ามันมีเยอะๆเงินมันก็มากนะครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่ที่ก็คือดาวพระพฤหัสนะครับดาวพระพฤหัสคือดาวเจริญมรณะและดาวเจริญลาภะโคจรอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีโชคจากการเดินทางมีโชคจากทางไกลมีโชคจากเอ่ออะไรอะจากงานศพนะครับจากสถานที่โรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับเป็นช่วงที่ดีก็ก็ดีในบางมุมของชาวลัคนาราศีพฤษภนะนะครับแล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งที่ยังโคจรหยุดนิ่งอยู่ที่ก็คือดาวพระเกตนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็จะมีความรู้สึกไม่ค่อยอยากจะเดินทางนะอยากจะหยุดอยากจะอยู่กับที่อะไรแบบนี้นะครับไม่ค่อยอยากเดินทางเท่าไหร่แล้วก็มีโชคกับงานศพนะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โกความมืดอ่ะเออชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นช่วงที่ช่วงนี้เป็นอะไรเออ เหมือนกับเหมือนกับ โกความมืดอ่ะจะไปงานศพแล้วมีความรู้สึกหวาดระแวงอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยคือชาวลัคนาราศีพฤษภนะเดือนนี้ดาวย้ายนะครับทั้งหมดเอ่อห้าห้าดวงนะครับห้าเออโทษทีหกดวงหกครั้ง เกินหกครั้งเลยนะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับเอาวันแรกเลยนะครับในวันที่ห้าธันวาคมนะครับดาวพระเสาร์ย้ายดาวพระเสาร์เนี่ยนะเป็นดาวใหญ่นะครับสองปีครึ่งย้ายทีเวลาย้ายเนี่ยดวงชะตาทั้งสิบสองราศีเปลี่ยนหมดนะครับไม่มีดวงไหนเลยที่ไม่เปลี่ยนและดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์เวลาย้ายทีไปอยู่ที่ลัคนาไหนราศีไหนเนี่ยนะมักจะเป็นโทษทุกเสมอแต่ก็ไม่ทุกคนไปนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจริญสุภะนะครับโคจรเข้าไปในเรือนสุภะเป็นเกษตร จริงๆก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะนะครับคือชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะครับความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นที่รักใคร่จากผู้บังคับบัญชานะครับที่เป็นผู้ชายหรือคุณพ่อคุณปู่แต่เน้นเป็นผู้ชายที่สูงอายุหรือว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเรานะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ที่กลุ่มบุคคลเหล่านี้เขาเอ็นดูเราเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ เอ่อแหมจริงๆก็ดาวพระเสาร์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้แหละนะครับมีโอกาสที่มีชื่อเสียงความสำเร็จนะแล้วก็ดาวพระเสาร์ดาวเสาร์ดาวพระเสาร์เนี่ยครับสองปีครึ่งมันย้ายทีย้ายรอบนี้เนี่ยก็จะอยู่ค่อนข้างที่จะนานแต่ว่าคงจะมีบางช่วงบ้างนะครับที่มีอาจจะมีมีเดินหน้าถอยหลังบ้างนะครับแต่ถึงตอนนั้นนะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับดาวต่อไปที่จะย้ายคือในวันที่สิบสองธันวาคมครับสิบสองธันวาคมเนี่ยดาวย้ายพร้อมกันสองดวงคือดาวพระศุกร์นะครับและดาวพระพุธเนี่ยเดี๋ยวเราเอาดาวพระศุกร์ก่อนเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภและเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยโคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนินะครับเป็นเจ็ดกับลัคนาเป็นพินทุบาทนะครับ จัดว่าไม่ดีนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเลยก็คือ เรื่องทะเลาะเบาะแหวงขัดแย้งขัดใจกับคนรักคู่ครองครับ เรื่องนี้ระมัดระวังให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะ เอ่อพื้นเพลักษณะนิสัยไม่พูดกันกันละกันแต่ดาวพระราหูเนี่ยโคจรกุมลัคนาอยู่เพราะฉะนั้นนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะฮะ เรื่องอารมณ์เนี่ย ระมัดระวังจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เวลาร้อนเนี่ยโหยร้อนพีคเลยนะครับเวลาอารมณ์ดีก็โหดีหัวเราะลั่นสะใจก็จะเป็นแบบนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงปีกว่าๆตรงนี้ครับเพราะว่าฤทธิ์ดาวพระราหูเนี่ยมันกุมลัคนาแล้วเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยเข้ามาเป็นเจ็ดกับลัคนาอีกเป็นพินทุบาทมีโอกาสทะเลาะกับคนรักคู่ครองได้นะครับแต่ถึงแกเลิกกันไหมก็ต้องดูความรุนแรงของดาวประจำของแต่ละคนนะครับว่าดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมาดูดวงชะตาส่วนตัวกันไปนะครับต่อไปนะครับดาวพระพุธนะฮะดาวพระพุธเนี่ยก็จะย้ายในวันเดียวกันเลยในวันที่สิบสองธันวาคมนะครับดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนปุตตะกระดุมพระคือการเงินปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่หรือเด็กนะครับบริวารนะครับโคจรอยู่ในเรือนมรณะเออให้มันได้อย่างนี้สิการเงินตกมรณะมีค่าใช้จ่ายครับ มีค่าใช้จ่ายมีเงินรั่วไหลนะครับมีค่าใช้จ่ายแน่นอนนี้อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกจ้างก็ได้นะครับแต่มีแน่ๆนะครับหลังวันที่สิบสองธันวาคมเป็นต้นไป ใช้ระยะเวลานานไหมไม่นานครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวพระพุธเนี่ย ย้ายสิบสองใช่ไหมระยะอีกทีก็คือในวันที่สามสิบธันวาคมเออมันจะไม่ดีน้อยสิ เพ <laughs> ราะย้ายอีกรอบนึงไปเป็นพิทุบาทเดี๋ยวเราว่ากันนะครับต่อไปดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่สิบหกธันวาคมครับสิบหกธันวาคมเนี่ยคือดาวพระอาทิตย์ย้ายฮะดาวพระอาทิตย์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนพันธุของราศีพฤษภนะครับ พระอาทิตย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนมรณะอีกแล้วนะครับ คือชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะก็ ในเรือนมรณะเนี่ยก็จะมีทั้ง พระพุธพระศุกร์และพระเกศเนี่ยย้ายมาอยู่ร่วมกันครบสามดวงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการเดินทางเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเหล่านี้ระมัดระวังให้ดีนะครับ เอ่อมันมีเกณฑ์ที่เราจะต้องเดินทางอ่ะมันมีเกณฑ์ที่เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือหรือมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับ กับบ้านก็ได้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้านแต่รีโนเวทไหมผมว่าคงไม่ได้รีโนเวทอะดูท่าทางน่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต้องซ่อมแซมอะหรือซื้ออะไรเข้ามาใหม่ๆเข้ามาในบ้านนี้มันก็มีความเป็นไปได้นะนะครับแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายแน่ๆนะครับคือทางที่ดีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เดินทางก็ได้นะเราลองออกเดินทางดูแต่ว่าผมว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยหลายๆคนคงเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยอยากเดินทางอ่ะรู้สึกอยากอยู่นิ่งๆอยู่กับที่มากกว่าไม่มีความกังวลนะนะคือมันมีดาวดาวพระเกตอ่ะไปอยู่ร่วมด้วยในเรือนมรณะมันทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภอารมณ์หรือความรู้สึกอ่ะมันไม่อยากจะเดินทางเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เด็กเออเพราะนั้นก็ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีแล้วกันแล้วก็เรื่องของสุขภาพการเงินด้วยนะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายวางแผนให้ดีนะคือต่อให้วางวางแผนให้ดีคือหมายความว่าวางแผนให้มีเงินสำรองนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่จะมาเนี่ยมันจะไม่อยู่ในแผนมันจะเป็นค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉุก ฉุกเฉินนะครับอะไรแบบนั้น นะต่อไปดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ยดาวพระอังคารย้ายย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนวีนาศเป็นเกษตรนะครับเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยตรงนี้มาช่วยเพราะว่าวีนาศเป็นวีนาศเนี่ยวีนาศเป็นเกษตรเนี่ยเท่ากับว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยเรื่องความวุ่นวายชิบเป๋ง <laughs> อะไรเงี้ย มันจะเอ่อทยอยคลี่คลายหายไปนะครับแต่ว่ามันจะย้ายนู่นน่ะก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดธันวาก็คือมันมันปลายเดือนไปแล้วนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องอดทนไปก่อนนะครับแล้วก็ เรื่องแบบเนี้ยมันอยู่ที่อารมณ์ด้วยแหละชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยราหูกุมลัคนาอยู่เรื่องอารมณ์อาจจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะอาจทำให้คนรอบข้างเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกรำคาญแล้วก็หงุดหงิดตามไปด้วยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์และความรู้สึกตัวเองให้ดีๆนะครับต่อไปนะครับสุดท้ายแล้วคือในวันที่สามสิบธันวาคมอันนี้ดาวพระพุธย้ายนะครับดาวพระพุธย้ายรอบนี้เนี่ย ปีเรือนสุภะเป็นเก้าเกิดลัคนาพุธเก้าเนี่ยเป็นพินทุบาท ไม่ดีเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย ในตำแหน่งที่พระพุธย้ายไปเนี่ยมีพระเสาร์และพระพฤหัสเนี่ยรอคอยอยู่นะครับพระเสาร์กับพระพฤหัสเนี่ย ไปอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นดาวเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วและเจอพระพุธเข้าไปร่วมด้วยอย่างเงี้ยไปเป็นพินทุบาทอยู่ตรงนั้นระวังการพูดจาเราให้ดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการพูดจาเราอาจทำให้เกิดความบาดหมางเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะไอ้พูดจาทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอ่ะเปลี่ยนแล้วมันดีไหมอ่ะคือมันเป็นพินทุบาทนะ มันไม่ดีหรอกมันน่าจะมีเรื่องให้ตกอกตกใจอ่ะเป็นแบบนั้นนะครับยังไงก็ระมัดระวังเรื่องการพูดจาดีแต่ว่ามันสิ้นเดือนนะผลมันจะเกิดก็คงได้เห็นตอนเดือนมกราปีใหม่พอดีนะครับคงได้มีอะไรยกย้ายกันละมั้งงานนี้เอาล่ะเดี๋ยวชาวลัคนาราศีพฤษภไปดูอีกศาสตร์หนึ่งดีกว่าคือไพ่ยิปซีนะครับว่าไพ่ยิปซีเนี่ย นะครับจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างกับดวงชะตาประจำเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมจะเปิดแบบ สิบ ใบ สิบ เรือนชะตานะครับมาดูกันไปที่หนึ่งนะครับเป็นโอ้โห The Love ครับ แต่ว่า พระศุกร์เนี่ยเป็นพินทุบาทนะ <laughs> ตอนนะครับใบที่สองนะครับเป็น Hermit เอาแล้วไงไม่น่าจะ love แล้วนะครับใบที่สามนะครับเป็นแปดไม้เท้าครับ ใบที่สี่นะครับเป็นโอ้ยเป็นเก้าดาบนะครับใบที่ เอ่อใบที่เท่าไหร่ใบที่ห้านะครับเป็นสามเหรียญนะครับ ใบที่หกนะครับ ใบที่หกเป็นหนึ่งไม้เท้าครับอืม ใบที่เจ็ดครับเป็น Queen of Wands นะครับ ราชินีถือไม้เท้านะครับ ใบที่แปดนะครับเป็น The Star นะครับ ใบที่เก้านะครับเป็น Queen of Swords นะครับ ราชินีถือดาบนะครับ และใบสุดท้ายนะครับคือ ปิงเป็น The Emperor นะครับ โอ้ยดี ใบท้ายจบ Emperor อย่างเงี้ยดี นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ เอาละครับ นี่คือภาพรวมของไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีของชาวลัคนาราศีพฤษภนะฮะ มีเรื่องหนึ่งที่แตกต่างคือเรื่องความรัก เมื่อกี้ผมบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดูแลอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับคนรักถูกไหมครับ พอไพ่ใบแรกมาเป็น The Love เนี่ยเริ่มไม่ใช่แล้วนะครับ แล้วก็ไพ่ในเรือนเอ่อไพ่ในเรือนอะไรอะ เรือนปัตตานีเรือนคนรักคู่ครองก็เป็น Queen of Wands ด้วย ผมว่าเรื่องความขัดแย้งกับคนรักเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้บ้างก็ได้ในบางคน แต่ว่าภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยที่เห็นเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คงเป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยกับคนรักคู่ครองน่าจะเหมือนกับเอ่ออยู่ห่างกันสักพักนึงอ่ะเอออาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มีความมันมีความรักต่อกันนะ แต่ว่าทำไมมันรู้สึกอยู่ห่างๆกันเอออาจจะห่างกันด้วยสถานที่หรือกิจกรรมหรืองานหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยครับ มันทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความรู้สึกถึงความเหินห่าง แต่ว่าความรักอ่ะไม่ไม่ไม่ได้สูญเสียนะอันนี้บอกตรงนะความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ได้สูญเสียนะ ความรักจัดว่าดีนะ แล้วอาจจะมีทำให้เกิดความเหงาอยู่บ้างกับชาวลัคนาราศีพฤษภก็แน่แหละ คนรักมันออกเดินทางไปหรือเขาอาจจะเอ่ออาจจะอยู่บ้านเดียวกันก็ได้ แต่ว่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องของงานหรือเรื่องของการเรียนหรืออย่างอื่นเนี่ยมากกว่าจนอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเกิดความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจอะไรแบบนี้นะครับ แต่ความรักยังดีอยู่นะโอเคนะ ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับ เรื่องของ เพื่อนนะครับ เรื่องของเพื่อนฝูงหรือสังคมอะไรเงี้ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ คือท่านเองอาจจะมีความรู้สึกเหงาบ้างอะไรบ้างเนี่ย แต่ว่าท่านก็ได้เพื่อนนะ ได้คนรอบข้างเนี่ยที่คอยเอ่อทำให้ท่านเนี่ยเหมือนกับเอ่อได้รับการดูแลเอาใจใส่หัวใจของตัวเองนะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีอาจจะได้ไปเดินทางเที่ยวบ้างแหละไปอะไรแหละทำให้มัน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  มันความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ จริงๆอ่ะผมเป็นคนไม่ชอบทำนายเรื่องความรักเลยนะที่ถ้าไพ่ใบแรกออกมาไม่ได้เป็น The Love นะกับ ภาพของดาวเนี่ยมันมันไม่ไม่ต่างจากไพ่มาก ผมจะไม่พูดถึงเรื่องของความรัก ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดเรื่องความรักเท่าไหร่ แต่ดูได้ไหมผมก็ดูได้นะ แต่ว่าพอดีเรื่องนี้มันมันหนีไม่รอดที่ผมจะต้องพูดเรื่องของความรักเท่านั้นเองนะครับ คือคือมันทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความรู้สึกอยู่บ้านแล้วเหงาอะ เออ มีความรู้สึกอยู่บ้านแล้วเหงาอยู่บ้านแล้วแบบมันเปลี่ยวอ่ะมันมันมันโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้นะครับแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะต้องแบบแก้ไขปัญหาแบบไปหาเพื่อนออกไปหาที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูแล้วกันมันจะเป็นยังไงบ้างก็ลอง feedback กันดูนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ แล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีรายได้แบบเล็กๆน้อยๆนะนะครับมีรายได้เล็กๆน้อยๆอาจจะแบบไม่ได้มากมายเท่าไหร่ก็ส่วนหนึ่งอ่ะผมว่าดาวพระราหูมันเป็นมาเป็นนิดอ่ะเออดาวพระราหูเป็นดาวเจริญกรรมะแล้วก็มากลุ่มลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นนิดรายได้อ่ะของชาวลัคนาราศีพฤษภมันมีแหละมันมีมาเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ใช่เงินก้อนโตแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทั้งปีนะยังไงยังไงก็เออ อยู่ที่เราแหละว่าเราจะวางแผนเรื่องการงานเรื่องการเงินยังไงนะครับแล้วก็เอ่อเรื่องของเรื่องของการเดินทางเนี่ยเอ่อเรื่องของความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีแน่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยความความเอ่อความเฉลียวฉลาดความรู้ความอดทนนิดนึงนะครับแล้วมันมันมีโอกาสที่มันจะได้มานะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดว่าดีเลยแหละนะครับเป็นไพ่ The Emperor มาโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพฤษภท่านไหนเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ไพ่ใบนี้ออกมายังไงต้องดีแน่ในเรื่องของการงานนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมฟังคลิปนี้กันนะครับก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปดีต่อๆไปให้กับทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดติดตามรับชมกันนะครับ กด Subscribe เนี่ยสำคัญนะนะครับเอ่อท่านอยู่ราศีไหนเนี่ยนะครับลัคนาราศีไหนเนี่ยก็กด Subscribe ไว้ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะครับหลายๆท่านเนี่ยกดกระดิ่งไว้แล้วเนี่ยเวลาผมลงคลิปนะผมลงทีสิบสองคลิปเนี่ยเสียงมันดังมันก็น่ารำคาญนะผมเข้าใจนะเอาเป็นว่าฝากกด Subscribe แล้วกันไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะผมเข้าใจดีนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับรบกวนแชร์นะครับออกไปนะถ้าสมมุติว่ามีชาวลัคนาราศีท่านอื่นเนี่ยได้มารับชมรับฟังเป็นกุศลเนี่ยนะครับก็เป็นกุศลกับท่านที่แชร์ด้วยนะนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเดือนธันวาคมแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปของผมเนี่ยแล้วก็เป็นแฟนช่อง YouTube ของผมนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับแล้วก็ให้มีผิวพรรณที่ผ่องใสนะฮะอายุเอ่อถึงจะมากเนี่ยแต่ก็ให้หน้าเด็กตลอดไปนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอบขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ